ก็เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Gone Girl ค่ะเป็นเพลงที่พูดถึงเราคนเก่าคนที่เคยอ่อนแอได้ตายไปแล้ว
อืม
ตอนนี้เรากลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งกว่าเดิมค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าเราทำมาตั้งแต่แบบเมโลดี้ทุกอย่าง
ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะเราแต่งเมโลดี้แต่งแรปเองค่ะ
เลยเรานิดนึง
แล้วก็เนื้อเพลงก็เขียนเอง แต่ว่าตอนแรกอะเราให้พี่เติร์ด Tilly Birds ช่วยร่างขึ้นมาก่อน แล้วเราก็มานั่งคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าเพลงนี้เราควรเขียนเองจริง ๆ แล้วก็เลยรี rewrite ใหม่อะค่ะ แล้วก็ให้มันเข้ากับตัวเอง fit in ตัวเอง แต่ว่าบางท่อนก็ยังคงของพี่เติร์ดไว้อยู่
อืมสรุปใช้เวลานานเท่าไหร่คะกว่าจะได้เป็นเพลงนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็นานหลายเดือนเลยนะคะนี่ก็ใช้ได้ทีเดียวค่ะ
เออ
เป็นเพลงที่ยากเพราะว่าเป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรมีวาไรตี้เยอะแบบเปลี่ยนท่อน
อืม
แต่ละท่อนจะไม่ค่อยไม่ค่อยซ้ำกัน
อืม
ซึ่งมันทำต้องแบบต้องเขียนเนื้อใหม่หมดอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ซ้ำท่อน
พอได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกรู้สึกภูมิใจ
อืม
รู้สึกว่า เอ้ย กว่าเราจะมาวันนี้ได้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้เพลงนี้มันเกิดขึ้นมาได้ขอบคุณ
หายเหนื่อยเลยไหมคะกับกับงานชิ้นนี้
หายหายเหนื่อยเลยค่ะ ใช่
อืมพอได้ดู เอ็ม วี ด้วยวันนี้แอบเปิดไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็เป็นแบบที่คิดไหมคะ คือพี่พี่ผู้กำกับอะค่ะ พี่เอิญเขาเก่งมากคือเราก็คุยกับพี่เขาตลอดเรื่อง
อืม
อยากได้แบบไหนได้อะไรเขาก็ตีความออกมาแล้วก็ทำได้ทำได้ดีมากๆเลย
อืมเห็นบอกว่าเราเองก็คือดูหลายรอบมาก
ใช่ใช่คือคือแก้หลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะ
อืมกว่าจะได้มาออกไปอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบว่าเปลี่ยนลุคไปเลยทั้งในเอ็ม
เออ
วี ทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเราอะคะฝ้ายคะ
สำหรับเรามัน
อืม
มันไม่เชิงเปลี่ยนขนาดนั้นเรารู้สึกว่ามันคือตัวเรา
อืม
แต่ว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นมุมนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
feedback ว่ายังไงบ้างกับลุคใหม่ของเรา
ก็คนบอกว่า อื้อหือเปรี้ยวมากนะคะแบบเตรียมแบบแพมเพิร์สไว้แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
เออ เออ <laughs> ยัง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 เปรี้ยวได้อีกไหมคะฝ้ายค่ะ
ยังเปรี้ยวได้อีกค่ะ ถ้าใจเราสั่งมา
อืม
ฝากเพลง Gone Girl ด้วยนะคะ เอ็ม วี on วันที่ สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ ทางช่องฝ้ายคูดเกิร์ลค่ะ
ถามถึงความแซ่บหน่อยเนาะแบบว่าโตขึ้นเราก็เลยแบบว่าเออแซ่บได้หรือว่ายังไงคะเดี๋ยวนี้
ค่ะ คือเอาจริงๆ คนไม่ค่อยรู้ว่าหนูอายุจะยี่สิบหกแล้ว
อืม เออ
คือหลายคนคิดว่าหนูแบบสิบเก้า ยี่สิบ
เออ
อันนี้คือไม่ได้อะไร แต่เขาพูดมาว่าหน้าเราค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบว่าไม่ไม่ถึงยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรอย่างนี้
ไม่ดูโตเออ
แต่สำหรับเราอ่ะมันมันไม่ได้แปลกสำหรับอายุเรา
อืม
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกแล้วอะไรก็คิดว่าปกติค่ะ
เรียกว่าคือตอนนี้คือปลดปล่อยความเป็นตัวเองที่
ใช่ค่ะ
เลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เรียกว่ารู้สึกว่าชีวิตมันสั้นนะคะใส่ชุดให้มันสั้นกว่า
อืม อืมจริงๆแล้วเราแบบเป็นคนแบบเปรี้ยวๆอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะฝ้ายหรือว่าแบบ
ก็คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราค่อนข้างที่จะแคร์สังคมมาก อาจจะมีกรอบอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่กล้า
อืม
แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเรา break free ละเราอยากทำอะไรที่เราอยากทำจริง ๆ ก็เลยเต็มที่ค่ะ
ตรงนี้ถึงส่งผลไปถึงเพลงที่บอกว่าเราได้ตายไปแล้วตรงตรงนั้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ คือเพลงนี้มองได้สองมุมค่ะ คือมุมความรักก็ได้ หลายคนอาจจะเจอแบบ toxic relationship มา เจอคนแย่ๆมา คนที่มันโกหกเรา คนที่แบบมาหลอกเรา แต่ว่าคนเก่าเราคนเก่าของเรานั้นได้ตายไปแล้ว ตอนนี้เธอหลอกเราฉันไม่ได้แล้ว ฉันโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็มองได้เหมือนกันอย่างนั้น แต่ตอนนี้ก็แบบว่าเป็นเป็นร่างที่ break free เป็นคนที่โตขึ้นเข้มแข็งขึ้น ใช่ค่ะ
อย่างเวลาลงรูปชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยในไอจีอะค่ะฝ้ายค่ะ
ค่ะ
feedback แฟนๆเขาแบบว่าตกใจไหมหรือว่ายังไง
ตอนช่วงแรกๆตกใจช่วงหลังๆมาก็เออปกติของมันแหละเออ
อืม
<laughs> อย่างงี้
เข้าใจ
ใช่ค่ะ
อืมกับตัวเองอะคะเขินหรือว่าแบบอะไรไหมแบบ
แล้วเรา
ตอนนี้ไม่เขินแล้วค่ะแบบปกติมาก
ตอนแรก ตอนแรกๆมีแบบ feedback แบบในทางแบบแย่เข้ามาบ้างไหมหรือว่ายังไง
คือ feedback หนูรู้สึกว่า ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็น feedback ที่แย่ แต่เป็นสังคมที่แบบว่า sexual harassment นะคะ เยอะ เยอะมาก ที่หนูโดนเยอะเหมือนกัน ตอนที่แบบปล่อยรูปออกมา หนูว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแล้วล่ะ อยู่ที่คนที่ทำมากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ มันเป็นสิทธิเสรีภาพของเราที่จะแต่งตัวยังไงก็ได้แต่คุณต่างหากต้อง
อืม
educate ตัวเองว่า อย่าทำอย่างนี้กับผู้หญิงอะไรเงี้ย
เรามีวิธีจัดการยังไงคะฝ้ายหรือว่าเราก็คือปล่อยผ่าน
เอ่อ ก็มีแจ้งความไปแล้วบ้างเหมือนกัน แต่ว่าแบบ คือมันจัดการยากจริงๆค่ะพี่ แบบว่าใน Twitter แอคหลุมอะไรเงี้ย คือเหมือนเขาทำเป็นแบบว่าเป็นเรื่องปกติทั้งที่มันเป็นเรื่องที่แบบไม่ปกติเลย
อืมหรือเป็นเพราะว่าเขาไม่มีตัวตนอะไรอย่างงี้ป่ะเราถึงเขาถึงได้แบบ
ใช่ ใช่ พอเขาแบบทำเป็นแอคหลุมเนี่ยมันจับยากมาก
อืม เราโกรธไหมเวลาที่แบบว่าเจอคำอะไรแบบเนี้ย
โกรธพี่ คือแบบว่าบางทีในแอคอะมีเพื่อนเราอยู่ในนั้นก็มีนะ
อืม
มีเพื่อนพี่น้องเราอยู่ในแอคนั้นก็คือแบบ คือแบบมันไม่ได้อะจริง
เพื่อนพี่เราคือแบบคือเรารู้ว่า
คือคือ
ๆคือเรารู้คือ หนูก็มีเพื่อนที่แบบว่าโดน sexual harassment ในแอคนั้นเหมือนกัน
อืม
ใช่เขาก็เอารูปเพื่อนเราไปลงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการแจ้งความของเรานี่คือแจ้งยังไงอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกถึงต้องตัดสินใจต้อง
ยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่าเราต้อง take action อะไรสักอย่าง ถ้าเกิดเราไม่ take action อะไรบางอย่าง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ เหมือนเขาก็จะไม่กลัว ว่าแบบ เอ้ยทำมาแล้วมันก็ไม่แจ้งความหรอกอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากเราแจ้งความดีขึ้นไหมคะหรือว่ายังไง
อันนี้ก็คือเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งค่ะ คือการแจ้งความแล้วไม่ได้ความคืบหน้าอะไรกลับมา ก็เป็นปัญหาหนึ่งของระบบยุติธรรมของประเทศไทย
ก็แปลว่ายังยังมีเหมือนเดิม
อะไรนะคะ
ก็แปลว่ายังมีคนเข้ามาเหมือนเดิมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็เป็น
คือก็ไม่ได้กลัว
ทำ
ทำใจเนาะ
ทำใจอ่ะ ตอนนี้ทำใจค่ะ เป็นระบบความยุติธรรมมากกว่า
เออ